ใส่ปุ๊บมีปลามากินปั๊บเลยครับผม ยังไม่ได้ลุกไปใส่เลยครับพี่น้องนั่นดึงแล้วครับปลายังเนาะ นั่นครับ เพิ่งใส่ครับบางนึงนี่นะครับ ใส่หลังแรกเลยครับเอา รุ่นนู้ครับมันที่ถือคือยังบ่ถือครับพี่น้อง เริ่มดึงแล้วครับเอา รุ่นรุ่นครับมันปลายังเอาผมมาปลาดุกปลาดุกปลายังครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาสู่เบิ้งครับใส่บางนึงนี่แหละครับพี่น้อง ก่อนที่ไปทางไหนเลยครับนี่ยังอยู่หม่องนี้เลยนี่ ครับ นี่ครับ ไม่นี่เดี๋ยว มาเบิ้งครับมันปลายังครับ โอ้ยหลุดซ้ำครับพี่น้องยังกินบ่ดี โอ้ยเสียดายเลยครับ เอาไหมเอาไหมครับพี่น้องเอาไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ผมใส่แต่เว้นนั่นเป็นเหยื่อใส่เดือนครับ หลังจากเขาใส่เหยื่อใส่เดือนแล้วบัดนี้ผมเอาเหยื่อ แมงจีซ้อนเนาะครับลองมาใส่ ลองเบิ่งครับไม้เก่าแต่ว่าเป็นเหยื่อใหม่ครับเป็นเหยื่อแมงจีซ้อนครับผม นี่ครับ แมงจีซ้อนครับ เราลองเบิ่งครับว่า มื้ออื่นเช้าครับเรามาลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปยามเหยื่อใส่เดือนพร้อมแล้วครับ ว่าจะมีแนวกินให้เฮาบ่ครับในคืนนี้เหยื่อสำหรับเหยื่อใส่เดือนเนาะครับไม้เก่าครับ ตามรับชมน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับผม มารับชมน้ำกันครับ เหยื่อใส่เดือนที่ผมมาใส่ตอนหัวค่ำนะครับที่นี่ผมจะอู้ ถือแล้วครับถือแล้ว นั่นครับ ถือแล้วครับ เหยื่อใส่เดือนที่ผมมาใส่ตอนหัวค่ำนะครับ ป่ายังลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง นั่นครับ นี่พอครับพอ นี่ครับ พอครับผมแต้มแรกครับเหยื่อใส่เดือนครับ เย็นเหยื่อครับ เหยื่อแมงจีซ้อนนะครับ ยามอื่นเช้าลุ้นน้ำกันนี้ครับ ตอนนี้เขาไปลุ้นเหยื่อใส่เดือนครับช่วงนี้เขาไปลุ้นเหยื่อใส่เดือนพร้อมกันครับ ว่าจะได้จักแต้มครับในคืนนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้านะครับ นี่ในเวลาแล้วครับเข้ามายามเบ็ดครับพี่น้อง เบ็ดคือเก่าแล้วครับในเวลาครับ หกโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง ครับบรรยากาศท้องฟ้าไกลกำลังโฮครับ หมายเก่าครับพี่น้องแล้วเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับลองเบิ่ง มาสิมีตัว ยังมีตัวอีกบ่ครับ นี่หมายนี้ครับ ตามรับชมไปน้ำกันครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับว่าสิได้ตัวบ่ครับพี่น้องมัน หมายเก่าแล้วครับได้เป็นเหยื่อใหม่ครับเหยื่อแมงจีซ้อนนะครับ สำหรับ เที่ยวนี้ครับ นี่ครับหลังนี่ โอ้ต้องมีห้อยปลากินอยู่ครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ ต้องมีห้อยปลากินอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยโอ้มีตัวครับมีตัว นี่ครับยังมีตัวครับ พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ ชมกันหลังต่อไปครับพี่น้อง หมายเก่าครับ เทือที่สี่แล้วครับผมพี่น้องไม้นี่ เปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยเพราะมีตัวครับหลังนี้ก็มีห้อยกินครับพี่น้อง นี่ มีตัวป่ะครับเหยื่อแมงจีซอนครับผมเคยเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เอาเอาโอ้มีตัวครับมีตัวนั่น มาครับ นั่นครับ หมานคือเก่าครับหมายเก่าเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับพี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้มแล้วครับพี่น้องสองแต้มติดตัวกันเลยครับ ผมสองแต้มครับลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับ แล้วห้องสิ ไหนบ่ครับหมายเก่าครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ จากเหยื่อใส่เดือนมาเป็นเหยื่อเมี่ยงซ่อนนะครับ หมายเก่าครับหมายเก่า นี่ครับ ที่ผมมาใส่นะครับได้สามแต้มเหมือนครับเหยื่อใส่เดือน เหยื่อเมี่ยงเมาก็ได้สามแต้มครับแต่ว่าตัวน้อยครับ นี่เป็นเหยื่อแมงจีซ้อนครับ ผมนำมาใส่ ทางนี้บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือครับ เหยื่อหายอยู่ครับแต่ว่า นี่ครับ บ่มีตัวครับ หลังต่อไปน้ำกันครับ สองแต้มผ่านไปครับพี่น้อง หลังนึงครับ บ่มีครับ เหยื่อหายกันครับพี่น้อง เหยื่อหายกันครับ น้ำกันหลังต่อไปครับโอ้ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวไปยามมึงก่อนเนาะครับเนาะ ยามมึงก่อนครับ งานสิมีโอ้บ่ถือเลยครับพี่น้อง ปลามีอยู่ครับ ต้อง เนี่ยปลาหมึกมาล่องมึงอีกเทื่อนึงครับไม้นี่ นี่ครับ ต้มกันครับ งานสิมี แต้มอีกบ่ครับพี่น้องมื่อนี่ไม้นี่ บ่มีครับ นี่ครับ นี่หายครับ เสียงนกครับ บรรยากาศยามเช้า น้ำกันครับ มันไปได้สองเต็มนี่บ้าพี่น้อง บ่มีครับมิดซีรีอยู่ นี่กับมิดครับโอ้ แล้วป่ามีอยู่ครับพี่น้องผม มีอยู่ครับยังยังอยู่ป่า นี่ก็บ่ถือครับ เห็นครับบ่ครับยายแมงจีซ้อน ไม่ได้สวงเต็มอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ ป่ามีอยู่ครับ พุ่น เอาเงี้ยยังมาใส่ครับบาดนี้ ทั้งนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง ไม่ได้สองเต็มนะ โอ้มือนี้ครับ โอ้บ่ถือครับ นี่ครับ แถวนี้ลองมั้งครับ ยันได้สองเต็มนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับบ่ถือครับ บ่ถือ ต้อง เป็นระยะห่างจักหน่อยเนาะครับจังมาใส่ใหม่ พี่น้อง นะครับปลาสวบตบตบ <laughs> นี่นี่เห็นหน้าครับ นี่ครับ ปลาสวบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ให้ สามสี่มือครับเดี๋ยวผมเอาเหยื่อปลาหมึกมาล่องใส่ล่องมือ โอ้ยยังได้สองเต็มครับพี่น้อง กินครับ ทั้งสุดท้ายแล้วครับโอ้ยนี่สองเต็มพี่น้องเอ้ยประมาณนะครับ ไม่ได้อยู่ได้กินนะครับสองเต็มก็ได้ บรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับ ด้านบ้านห้อง อยู่หากินครับ สองตัวก็พอได้ปนนะครับพี่น้อง พอได้ปนครับ ตัวไปทำงานต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับป่ามีอยู่ครับป่ามีอยู่ แต่ว่าผมบ่กินครับ สงสัยจะลึงเบ็ดครับเอาไว้อีกสามสี่มือครับมาใส่ใหม่